ช้างแดงสภาพผ่านใช้นะครับเพื่อนๆสภาพผ่านใช้นะครับเขย่าก็ไม่ดังแล้วนะครับเขย่าก็ดังน้อยแล้วนะครับสภาพผ่านใช้ใบละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็เอาเป็นว่านะครับแยกไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็เป็นของพี่สมใจเรียบร้อยแล้วนะครับสภาพวินเทจผ่านใช้งานนะครับแนววินเทจเนี่ยโดนใจนะครับโดนใจธรรมชาติของเพื่อนๆหลายท่านเลยนะครับเหมือนยกตัวอย่างครับนี่พี่สมใจโทรมาอีกแล้วครับเดี๋ยวขอรับสายพี่สมใจนะครับเจ้าของสินค้าชุดนี้นะครับ ครับพี่สมใจครับรับอะไรเพิ่มไหมครับ
จ้าเมื่อกี้เห็นเหรียญบาทใช่ไหม
เหรียญบาท
ไอ้ที่ว่าเหรียญเสียน่ะ
เหรียญรุ่น
เมื่อกี้นี่เห็นน่ะเหรียญละร้อยใช่ไหม
เหรียญละร้อยเหรียญรุ่นไหนนะครับ
ที่ว่าเหรียญเสียเหรียญเสียอะไรน่ะ
อ๋อเหรียญเสียนั้นขายไปแล้วครับ
เหรอ
<laughs> เหรียญร้อยนั้นขายไปแล้วครับเหรียญเสียที่โดนเจาะไปหนึ่งรูใช่ไหมฮะ
หมดแล้วเหรอ เออหมดแล้วเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรีบหาให้ครับเหรียญโดนเจาะรูครับได้ได้ครับเดี๋ยวรีบหาให้ครับ
เออหาสักห้าอันดิเนาะ
เหรียญเสียนะครับได้ครับเดี๋ยวตีจะหาให้ครับผม
เออเก็บไว้ให้ด้วยนะ
ได้ครับผมตอนนี้กำลังจัด
สักห้าอันจ้ะ
ได้ครับได้ครับพี่สมใจตอนนี้กำลังแพ็คของส่งอยู่นะครับ
จ้าจ้าจ้า
ครับสวัสดีครับ
จ้าจ้า
สวัสดีครับ ก็คือของพี่สมใจนะครับเนี่ยครับโทรมาอีกแล้วฮะ <laughs> โทรบ่อยไม่เป็นไรครับยินดีนะครับขอบพระคุณมากๆหกเหรียญร้อยก็เป็นของพี่สมใจนะครับก็คือนี่นะครับเหรียญนะครับมีรูมีรูมีรูสามรูเงี้ยซูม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 นี่ครับหนึ่งตังห้าตังนะครับสิบตังนะครับยี่สิบห้าตังห้าสิบตังแล้วก็หนึ่งบาทแบบนี้นะครับชุดละหนึ่งร้อยบาทนะครับเพื่อนๆหลายท่านไม่ยอมซื้อบอกว่าให้ตีหาพศให้ก่อนนะครับเพื่อนๆหลายท่านไม่ยอมซื้อก็ให้ตีหาพศให้ก่อนก็ลองมาดูสิครับนี่นะครับพศก็หายากนะครับสองสี่หกสองตีก็ให้ไปนะครับแล้วก็สองสี่หกสามตีก็ให้ไปนะครับจริงๆก็คือไม่อนุญาตให้เลือกนะครับ ถ้าเลือกก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งไปเลยนะครับแต่ตอนนี้นะครับพี่สมใจรับไปแล้วนะครับสามชุดนะครับ ให้ดูก่อนนะหนึ่งชุด สองชุดแล้วก็สามชุดตามด้วยแบงค์ร้อยช้างแดงแบบนี้นะครับอ่าขออนุญาตจัดส่งให้พี่สมใจก่อนนะครับเหรียญละสิบห้าบาทรอเพื่อนๆอยู่นะครับ เหรียญละสิบห้า หกเหรียญร้อยใบร้อยแบบผ่านใช้โทรมๆใบละร้อยห้าสิบครับ